เที่ยวไทเปฉบับ Quick Turn สามวันสองคืน สายกินแบบพวกเราจะได้กินอะไรบ้าง เชื่อเลยว่าทุกคนต้องเคยกินบะหมี่อาจง เราไปครั้งแรกแน่นอนต้องไม่พลาด
มันไม่เหมือนที่คิดไว้อะ แต่อร่อยนะ
อร่อยจริง เออ มันแบบ มันเข้มข้นอ่ะ
เดินออกมาจากร้านบะหมี่ไม่ไกล โดนัทร้านนี้คนต่อคิวยาวมาก
โอ้ร้อนมาก
รสชาติจะเป็นยังไงนะ
อร่อยปะ
นมรสชาตินมมันแบบเหมือนแบบผงแบบนมนม
ระหว่างทางเจอร้านชาเรียงกัน
อืมอร่อย
ขอเลือกมาสักร้าน
พีชมาก
รอที่สั่งชาพีช
อืมเหมือนน้ำพีชปั่นมากกว่า <laughs> น้ำพีชปั่นเลยอร่อยดีอะ
จัดมื้อหนักกันสักหน่อย บุฟเฟ่หม่าล่าหม้อไฟ เราเลือกกันที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด หยวน ไม่บวกเพิ่ม ราคานี้รวมเครื่องดื่มและไอติมแล้วนะ เริ่มเช้าวันใหม่ด้วยร้านซาลาเปาทอด ที่บังเอิญเดินเจอระหว่างทาง รสชาติเป็นยังไงนะ
ซาเปาให้หมูใส่ผัก ว่าก็อีกสไตล์นึงก็เหมือนเกี๊ยวซ่าอยู่นะ เออใช่ แป้งมันเหมือนเกี๊ยวซ่า
แต่จุดมุ่งหมายที่เรากำลังจะไปจริงๆนั้นคือที่นี่เลย ไทเป Fish Market แต่แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ตอนเราไปของเหลือไม่เยอะแล้วว่า
นี่จ้า ตลาดปลา
เดินเที่ยวกันจนร้อนก็ต้องจัดชาอีกสักแก้ว
ไดฟุกุ
สามลูกร้อยเดียว ใหญ่สตรอเบอรี่
อยู่ข้างใน
ได้เวลาอาหารกลางวัน ร้านข้าวหมูตุ๋นร้านนี้ได้มิชลินไกด์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงสองพันยี่สิบสี่เลยนะ
นุ่มมากขนาดที่แบบตะเกียบไอ้นี่ได้เลย ดี
นักดื่มตัวจริงอย่างเรา แวะมาถ่ายรูปมุมยอดฮิตของตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ต้องไม่พลาดที่จะกินร้านนี้ ร้านนี้อาหารอร่อยหลายอย่างมาก อยากกินอะไรให้รีบสั่งเลยนะ เพราะสั่งได้ครั้งเดียว สั่งเพิ่มไม่ได้นะจ๊ะ แต่เครื่องดื่มหยิบเองได้เรื่อยๆเลยนะ ถึงจะดึกแล้ว แต่ท้องยังร้องเป็นชาไข่มุกอยู่เลย เลยต้องรีบออกมาหากินสักแก้ว
นม อ๋อ มันไม่ใช่ชาเหรอ อ๋อ นม นมจืดเหรอ
เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แต่ร้านปิดซะก่อน เราเลยรีบตื่นเช้าออกมากินเสี่ยวหลงเปา เดี๋ยวคนจะหาว่ามาไม่ถึงไทเป
อร่อยเนาะ อร่อย อืม กินหมู ก็มันอร่อยมากเลย อืม
สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่ร้านที่เราอยากกินมันยังไม่เปิด เลยมานั่งร้านกาแฟรอ ร้านนี้เป็นสาขามาจากญี่ปุ่นเลยนะ คนเต็มร้านเลย ในที่สุดร้านที่เรารอคอยก็มาถึง บะหมี่กับซุปหม่าล่า ร้านนี้อร่อยมาก ต้องไปโดนให้ได้นะทุกคน มีเวลากินแค่สามวันสองคืน ร้านที่ลิสต์มายังกินไม่ถึงครึ่งเลยอะ แต่ต้องกลับแล้ว วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย